สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่อง Master Series งานดิบอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของคุณสุวัฒน์นะครับ แล้วก็จะลงสี Deep Purple คือม่วงเข้มนั่นเองก็ได้เลือกลายคัดลายไว้แล้วจากประสบการณ์ที่ทำมา สอง ตัวนะครับ ก็เลยเลือกที่ใช้ลายไม้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ดูที่หย่องข้างกันก่อนครับ เรียบหรูสวยงาม ยอง ยองใน อันนี้เนี่ยขอชื่นชมช่างใหญ่ของตัวเองนิดนึง แกทำงานละเอียดเนียบจริงๆนะครับ เพราะหย่องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสำคัญมากนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องเสียงโดยตรง เห็นแล้วอยากย้อมสีแล้วเนี่ย มันก็ต้องขัดก่อนนะฮะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่ body กัน นี่ครับ เป็นลายเข้มๆขึ้นมาเลยนะฮะ เป็นเส้นตรง ตรงนี้เนี่ยประสบการณ์จากที่ทำมรกตมณีและโฉมสุพางเนี่ยบอกผมเลยว่าการที่เราจะลงสีเข้มนะครับ ลงสีเข้มจุดที่เป็นรอยหยักรอยโค้งเนี่ยที่หลายคนจะชอบกันน่ะ ตรงนั้นน่ะจะย้อมยากและย้อมติดยาก หรือถ้าเราลงสีเข้มนะ ตรงลายพวกนั้นจะมองไม่ค่อยเห็นครับ แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะลงเข้าไปในร่องแล้วมันจะเข้มขึ้นมาอีก แต่ดูด้านหลังฮะ นี่ผม อันนี้ผมจำได้ผมคัดลายนี้เองเลยบอก ตรงนี้ไว้ข้างหลังเลยนะครับ สวยมากเลยฮะ สวยมาก สวยมาก แล้วก็ด้านบนด้านนี้ก็ต้อง balance กับด้านซ้ายมือ เดี๋ยวตอนเราย้อมนะ สีมันจะลงเข้ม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 สวยมาก ตรงนี้ครับที่ว่าย้อมยาก แต่มันก็ไม่ยากนัก เพราะมันเป็นไม้ต้นเดียวกัน แต่ต้องคอยเช็คสักหน่อยหนึ่ง แล้วด้านหน้าของตัวนี้ผมชอบมากเหมือนกันนะ คือนานๆเหมือนกันที่จะได้เห็นเส้นตรงๆยาวๆแบบนี้ แล้วก็เป็นลายที่ลึก ซึ่งอันนี้ตัวนี้ท่อนนี้นะครับ ลองสังเกตดูจะมี layer ของเขาเองด้วยนะ ดูดิ โห ไม้แอชเนี่ยผมแบบเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติจริงๆ เห็นแล้วอยากย้อมเลยอะ อยากทำซะตอนนี้เลย แต่ว่าก็ต้องขัดเก็บงานอะไรก่อนนะครับ แต่ภาพในหัวผมเนี่ย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับ แต่เป็นม่วงเข้มจะไม่เหมือนเฉดของโฉมสุพางนะครับ คนละ feel กัน แล้วก็ได้เป็นหน้าสีขาว คุณสุวัฒน์เลือกเป็นหน้าสีขาว มันก็จะเป็นเข้ม แล้วก็มาอยู่ในโทนของความสว่าง ซึ่งหย่องก็จะเป็นสีเข้ม ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นอีกตัวที่จะสวยมากเลยนะครับ กับสี Deep Purple ยังไงก็จะเหมือนของคุณหมิวครับ น่าจะทำงานคู่กันไปได้ ก็วันไหนที่ได้ลงย้อมหรือได้ทำอะไรผมจะเก็บคลิปมาฝาก หรือไม่ก็ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูเลย ยังไงก็ขอบคุณคุณสุวัฒน์มากๆนะครับ และยังไงหวังว่าทุกคนจะติดตาม การทำ Master Series ตัวนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ